สวัสดีค่ะ
ของอีบัว บัวนี่คือเดียวมี
เช้าเช้านะคะ มาเตรียมของทำโรงทานกันนะคะ
ไปแล้วพอไปซื้อเนื้อผม
จะเห็นอย่างคะ
ยันเขาขาในเฮือนเขาบ่ยัน
เอ้ยเลือดหายายเลือดเอาโลดเขาไป
ฮะ
โอ้
ซื้อย่างกินอยู่หัน
เห็นยังคะ
อยู่หน้าวิ่งอะไรอยู่เด้
คนมี
เดี๋ยวเดี๋ยวหน้า
เห็นมี
คนซาวนะคะ คนซาว
น้ำน้องอายังตักให้อยู่
อันนั้นกำลังต้มเส้นหมี่ เห็ดหมี่กะทิแม่นวะ
เจ้าบอกมันโลดว่าจองหนังไปจักได้กูเลย
ลวกเสร็จไม่ลวกเสร็จไม่ต้มเสร็จ
เห็ดหมี่กะทินะคะ
เจ้าอย่าไปเว่าได้กาจานสองจานน่ะ ร้านเปิดประจักเด้อ
เขาต้องใส่ ปีน้ำตีนะ
ปีน้ำเนี่ยแซ่
บอกว่าเลิกเด้ออันไปบืวก
อ มใส่ปีพอมีกะทิ
ที่ว่าวากะ
ใส่น้ำไม่หลายในลูกอันนี้น้ำน้อยใส่มันบ่ไหล
เลิกมีร้านตรงนั้นจักเด้อ เฮ็ดแล้วจะคืออันนี้ยุบแม่มีน่ะให้มันแล้วเราสิได้เอาไปหรอวะ
นี่เยี่ยว ใส่ถุงใส่ถุงอันนี้นะ
เออกะยิบใจหันเลยสิทาให้ไผแต่งให้เดี๋ยวนี้
บ่สงสัย มาหายจะได้เอาผู้เฒ่าตาย
โยนได้ก็เฮ็ดแล้วแล้วหายแล้วบัดนี้เริ่มขึ้น
เมื่อกินได้เดี๋ยวสิเมื่อกินได้นี่นะสิเมื่อได้นี่
<laughs>
เริ่มขึ้นเสียงได้เวียกก็เฮ็ด
เออ
โอ้
แล้วเลยคันท่านได้เฮ็ดเวียกเว้าม่วนนำอยู่ดอก
เออ
น้ำกำลังเดือดเด้อ
สิขาสิขานะกินอยู่
หรือกกใส่นี่บ่เฮ้ยเอาน้ำใส่ถุง
ยัน ยัน
นี่กกใส่ผักนี่บ่โอ้ยใส่ต่างหากซะ
เออมันตีกันแม่
แล้วจังมาม่วนลงถุงนี่เนาะ
น้ำกำลังเดือดเด้อไปสิขาใส่กัน
มาคอยนี่จะมามามาสิขาผู้เฒ่า
<laughs>
พ่อบ่แม่
ไว้กาได้จักอัน
สองคนเนาะ
สามจานจ้า
ดีนะคะ อันนี้เส้นหมี่
เออ
โอ้มีเจ้าของเฝ้าบ้านด้วย
เออ
ถุงทอง อันนี้ อันนี้น้ำยามีกะทินะคะ หม้อใหญ่ๆเลยค่ะ โรงทานมื้อนี้ กินให้อิ่ม กินให้แซ่บค่ะโรงทานมื้อนี้
เรื่อยๆลูกขึ้นมา
เสียงแบงก์ก็บ่ค่อยมีนะคะ เพราะเป็นภูมิแพ้ อากาศหนาวก็ ประมาณนี้นะคะ
ท่านบ่ค่าเรียกไม่ค่าเรียก หลายแต่คนบาทีเรียกก็จะสีสี
อันนี้อิหยังเนี่ย
ข้าวเหมาบ่
ข้าวเหมาโอ้
ลงหัน
มีฮอดข้าวเหมากินมื้อนี้
ลงในแล้วก็น้ำก็น้ำใส่ไงลูกเอ้ย แม่เอ้ยไปตั้งน้ำใส่ไงลูกมันแหล่พูด
<laughs>
นี่ใส่มันสุดคู่พี่ น้ำน้ำบีบใส่
เออ
มันแหล่นะเอาน้ำใส่เลย เออน้ำใส่ได้ไง ว้าวหลายเป็นยังบัวป่า
ตอนนี้กำลังเตรียมของนะคะใกล้สิแล้วแล้ว อีกจักหน่อยแล้ว เดี๋ยวก็ สิไปวัด
ถ้าให้เขาเล่นชุดนึงเขาจิไปให้อันอัน นี่นะลูกลูกอีอันยัง
เมียนแล้วนะเด้อ ตักเอาเด้อบัดนี้เด้อ
มดตักเขาจะมีน้อยไม่สบายเลยนะ
โอ้ย
เขาให้เล็กน้อยอันนั้นนะ
ลายอยู่สายอยู่สายแม่
ทางโค้งนะลูกอันนี้นั่งไงนะ
บ่
อันนี้นั่งที่ว่าโตมันพิการนะ
เดี๋ยว ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวหาไปเบิ่งที่วัดกันอีก
เด้อ
นะคะ
โค้งเด้มันคอยห้อง
ขอบคุณนะคะ
โอ้ ลูกแต่จิต
ห้อง เออ